นี่มะขามอ่อน อุ้ยแซ่บเนื้อได้นี่ นะครับนี่ ลงเลย โอ้ ลงลง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้มาพอกันอีกแล้วครับผม ครับกับคนบ้านทุ่งพากินพาเที่ยวนะครับมื้อนี้มีเมนูเมนูเด็ดคือเก่า เนาะ นี่นะครับมาเบิ่งครับวัตถุดิบของเฮา นี่ กบครับกบใหญ่สามตัว กบใหญ่สามตัวครับ เฮาสิมาเฮ็ดต้มส้ม ต้มส้มกบ ต้มส้มแบบ อ่านี่ ใส่บักขามครับใส่บักขามอ่อนนี่บักขามอ่อน นี่บักขามอ่อน อุ้ยแซ่บเนี่ยได้นี่ นี่ครับ บักขามอ่อนนี่นี่ ต้มแบบบ้านๆเลยนี่ ครับวัตถุดิบของเฮาก็สิมีคือเก่าครับ เอ่อข่า ตะไคร้ใบมะกรูด นะครับต้นหอมผักชี นะครับผักขะแยงนะครับนี่ นี่ นะครับใส่ใส่ต้ม แล้วก็ กะเพรานี่ครับเพิ่มความร้อนแรงนะครับเพิ่มความหอมต้องใบกะเพราเลย ครับ ก็สิมีมะเขือเทศนี่นะครับความหอมแล้วก็ นี่ ใบมะขาม ครับบักขามต้มใส่กับมะขามอ่อนนี่สุดยอดเลย ตะไคร้ครับใส่ลงไป นี่ครับใบมะกรูด ใส่ไปเลยครับนี่ ตะไคร้ใบมะกรูด นี่ ข่า รากผักชี นี่ครับใส่มาเลย ปุ๊บ บักขามครับ บักขามอ่อนครับนี่ เดี๋ยวใส่ไปเลย นี่ครับต้องต้มถึงได้นี่นี่ สมสมแบบบ้านๆเลย สมแบบอืมนี่ครับ ไปเข้าไปต้มครับนี่ครับเอามาตั้งน้ำบัดนี้ว่าจุดแก๊ส รอสักแป๊บหนึ่งให้ ให้มันเดือดนะครับให้มันเดือดแล้วเข้าจะค่อยเอากบมาใส่ไปเดี๋ยวรอติดตามชมครับ อุ้ยนี่ครับ เรียบร้อยครับน้ำเดือด ขั้นตอนต่อไปครับนี่ เอาลงเลย นี่ครับ อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ พูด พูด ครับต้มไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้องต้มให้มันเปื่อยครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีหนึ่งไป ครับเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับขั้นต่อไปครับ ใส่พริก อืม นี่ครับ กะเพรา กระแยง ต้นหอมผักชีครับใส่ลงไป เปื่อยครับครับ อุ้ย อุ้ย สุดยอดครับเมนูมื้อนี้ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแน่เอา โอ้ย สุดแซ่บครับ หอม หอมผักกะแยงพุ่นล่ะ ขาองค์มันยังหลุดเลยเปื่อยคักจังวะ มาครับนี่ครับโอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ต้มย่างเปื่อยเลย มาบัดนี้ มากินข้าวนำกันเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน น่องครับน่อง อืม หอมผักกะแยง แซ่บครับ กบเปื่อยกบใหญ่ อืม โอ้ กบ กบใหญ่ครับ โอ้ ลองมันก่อน แซ่บ เอาผักกระเดาครับ อืม อืม ผักกระเดางามๆเลย ยังไงเลยกบ หอมผักกระแยงครับ สามตัวครับมีแต่ตัวใหญ่ กบ หัวขาวหัวมัน ใหญ่คักว่ะ อืม แซ่บ ส้มด้วยมะขามอ่อนครับ อืมยังแซ่บเลย นี่ส้มพอดี อืม อืมผักกระแยงครับ ครับ ตัวใหญ่ แซ่บครับครับ กินเบิดสองตัวละ เหลือมาหอดตัว โอ้แซ่บ อืม บักเขือครับบักเขือ คือสุดของความแซ่บเลย ลองต้มกินไหม ช่วงนี้หนากบเนาะ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวกบกำลังหลายกำลังมันหน้าหนาว อืม อยู่ข้างบ้านเฮาโอ้คือสิกินปลาขอนครับ อืม ผักขะแยง หอมครับผักขะแยง โอ้แซ่บคักครับ น่องใหญ่เลย โอ้ อืม เบิ่งขาน่องเลยครับ ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ เบิดแล้วครับสามตัวเบิดเลย อิ่มครับโอ้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มี ต้องลา ไปเพียงแค่นี้นะครับ นะครับก็บ่มีหยังหลายครับมาเฮ็ด อาหารแปลกๆนะครับมาสู่กันเบิ่งนะครับ อาหารอีสานบ้านเฮานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ